ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີຕອນ 11 ໂມງ 11 ໂມງພີ່ນ້ອງເອີຍ ກຳລັງຊິເດີນທາງໄປພະທາດອິງຮັງ ພະທາດອິງຮັງພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ໃກ້ຕົວເມືອງ.
ລົງກໍໄດ້.
ອະໄລຊຸ
ຕອນໄປແຕ່ວ່າ
ຍັງເອີຍ
ໄປເກັບວິວທາງຜູ້ຫຼາຍກວ່ານະ.
ຜູ້ຖ່າຍວິດີໂອ
ວິດີໂອບໍ່?
ວິດີໂອບໍ່? ສະບາຍດີເດີພີ່ນ້ອງ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ແກັງໂຈນ.
ບໍ່ແມ່ນແກັງໂຈນ ກູໂຈນຜູ້ດຽວ.
ເອີ ໂຈນ ໂຈນມານຳມັນເດັກຊື່ລະ.
ບໍ່ແມ່ນເດັກຊື່ລະ ພະເອກໄດ໋ນີ້.
ຮະ?
ພະເອກ ບໍ່ພະເອກ
ພະເອກບໍ່ນີ້ນະ?
ມຶງເດ້ ມຶງເດ້
ຮະ?
ມຶງເດ້ ອັນຜູ້ອົກຫັກ
ຄົນອົກຫັກ.
ເອີ ຄົນອົກຫັກ.
ຍັງບໍ່ໄດ້ໃສ່ ຂອງກະສອບໄດ້ຄືກັນ.
ປາໂທ້
ທາງພີ່ນ້ອງ ພະເອກ MV ໄດ້ນີ້.
ໂຈນເດ້ເວີຍ ໃຫ້ເບິ່ງແດ່ເວີຍ.
ເອີ
ໂຈນກໍໃຫ້ເບິ່ງແດ່ ໂຈນນະ
ໂຈນ.
ພໍລະ
ມື້ໜ້າຈະໄປປຸ້ນຫຍັງ? ຮະ?
ຕາເບິ່ງ ຕາເບິ່ງເອງໂລດ.
ຫົວໜ້າໂຈນໄປບໍ່ໄດ້ ເມຍຄຸມ.
ເມຍຄຸມຫົວໜ້າໂຈນ. ຕາເບິ່ງເອງວ່າຊິເລືອກຕໍ່ໄປ ຊິເລືອກຫຍັງ ເປັນໂຈນບໍ່ ຫຼືວ່າເປັນ
ເມຍວ່າເຈົ້າໄປເຮີ້ຍ ເຮີ້ຍ ບໍ່ຢາກໄປ ໄປຂາຍເລກ.
ກຳລັງເດີນທາງພີ່ນ້ອງ.
ເສຍຈັກນາທີ
ທີດຽວຈົບເລີຍ.
ທີດຽວ.
ໄປ
ອອກທາງດຳທາງໃຫຍ່ເລີຍພີ່ນ້ອງ. ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກຳລັງຮອດທາງແວ່ໄປແລ້ວ ແຕ່ວ່າ ໂອ້ຍ ຂີ້ຝຸ່ນຄືຊິຫຼາຍ. ນອນຈົນຢາກຫິວນອນມານຳທາງພີ່ນ້ອງ ນັ່ງລົດໄກກັນແນວນີ້ແຫຼະ ແຕ່ວ່າໃຈຢາກມາຊື່ໆ ທີ່ແທ້ໆກໍ ໂອ້ ເພື່ອເມືອນະນອນນີ້ ມັນເມື່ອຍ ນັ່ງລົດໄກ ເປັນຄົນບໍ່ມັກນັ່ງລົດໄກປານໃດພີ່ນ້ອງ. ຖ້າບິດມໍເຕີໄຊນະ ໄປໄກສ່ຳໃດກໍໄປໄດ້ ແຕ່ວ່ານັ່ງລົດໃຫຍ່ນີ້ບໍ່ປານໃດດອກ. ໂອ້ ເຂົ້າເຂົາເຈົ້າໄວ້ເຍອະ. ບ້ານຫຍັງວະ? ລົມແຮງໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊິຟັງເຂົ້າໃຈຫຼືບໍ່ລະ ຟັງສຽງລົມນະພວກ. ຈັກໝູ່ບ້ານຫຍັງເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ ມັນຄືບ້ານຫຍັງເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ຈັກເລີຍ ເຮົາບໍ່ໄດ້ຄ່ອຍມາປານໃດ. ໂອ້ຍ รถก็หลายคักพี่น้องเอ้ย ไปก็ไป ขี้ฝุ่นก็เพราะขี้ฝุ่น บ้านนี้มีแต่เรือนหลังใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย ยามนั้นน้ำท่วมเสยได้แถวนี้ ทางหนทางเพพังเบิดพี่น้อง โอ้เสียงสิพังเข้าใจหรือบ่ลมแรงขนาด การเดินทางพี่น้องเอ้ย บ่มีวันสิ้นสุดไปเรื่อยๆ วัดครัวห้วย โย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  แต่สิไปตำกุดขี่เขาเจ้าแท้ ยามนั้นน้ำท่วมพี่น้องเอ้ยไปก็บ่ได้แถวนี้ หนทางเพพังแต่ละปีต้องได้มา แปลงใหม่
นี่นะ
โอเคพี่น้องเอ้ย
จอดมึงยังโดด
ฝากรถแล้ว
เออบัดจอดลงกันนะมาก่อน
งานอยู่พี่
ใช้กาขึ้นกกไม้สูงๆกันเลย
โอเค
สบายดียังดีเด้อ นะต้อง
โดดลงจากท้ายรถนี่นะ
เออ
ฮอดทางเข้าแล้วพี่น้องเอ้ยทางเข้างานเรียบร้อย เฮามาสุดปีกันก่อนนะมาฝากกันใช้ได้รถ โอ้ฮอดงานเลยปฏิฮอดก็ฮอดเอาง่ายๆเลยเนาะ
เออคุณป่ารถงาน
ป้ารถยางไปใกล้ๆเติมเลยนะ แม่เอ็มซาด้วย เออมันได้โอ้โห
เอาครับ เออเด้อเด้อ
ผู้สาวนะ
เออ ขวากให้ขวากกู
ก็คือ ใช้ไปฝากใช้รถเฮาบัดนี้
ใช่ค่ะ
โอ้ หนุ่มราชวงศ์ได้นี่
ว่าอย่างเงี้ยก็ได้ เป็นมาได้แล้วสับปะรด
นี่เป่ากูเฮ้ย
เป่ามึงวะ อ๋อรถลายเลยพี่น้องเอ้ย
เห็นได้เราไล่เฮา เราก็ไปด้วยเนาะ
ขวักแวบๆล่ะ
วงยังไงราชวงศ์บ่
ราชวงศ์แล้วนี่ไปเต้นแล้วนะเฮา
<laughs> ไปเต้นก่อนเนาะ
เออบ่ต้อง
เจ้าหน้าที่ไม่ได้เต้นมื้อแรกก็จะเมื่อก่อน
ชุมเจ้าคือเฮ็ดชุมเจ้าคือเฮ็ดจังซี่ห้อยเพราะว่าข้อยสิเมื่อแต่เว้นเขาว่า
<laughs> ก็จะเมื่อจะเวียนนะ
ไปขอเพลงแล้วจัดให้แน่
งานนมัสการพระธาตุอิงฮังพี่น้องผู้เด
เบิดเลย ถ่ายไหมเฮ้ย
โอ้
ฮอดงานล่ะ
บ้านเฮา
ฮอดงานแล้วพี่น้อง
โย่ ทางเขา
ฮอดแล้วพี่น้องคนบ่หลายปานใดยามกลางเว็น
ว่า คุณจะได้อยากจะปิ้งก็
ข้าวหลาม
อยากอยู่ไหนพี่ก็
เข้าไปข้างในหมดเลยพี่น้องไปเบิ่งเพราะว่า หึ เบิ่งก็จะสิเบ็ดบ่ เข้าไปเบิ่งอยู่พระธาตุไว้เนาะ ย่างก่อน เอาแม่ดอกไม้ เท่าไหร่ เฮ้ย ดอกไม้บูชา
จะพันเลยนะ
เอารถไป ปาดคนหลายเลยพี่น้อง
อ่านให้ฟังด้วยนะ
อ่าด้วย
อ่านดังๆ หน่อย อ่านดู
อ่านบ่เป็น
อ่านดู
พี่น้อง เข้าในวัดก่อน คนหลายอีหลี มา คนหลายอีหลีเนาะ
หลายอีหลี เต็มเลย
รอหยังบ่ฮู้ รอหยังพี่น้อง
ไว้ในพระพุทธศาสนา น้อมถวายแด่องค์พระธาตุอิงฮังเฮา ขอให้อยู่ดีมีแฮงกัน
ไปกูได้
เรียบร้อย สาธุ ญาติโยมเฮา ปูสาดตามต้นหญ้าก็ดี ศรัทธาญาติโยมเฮาเนาะ
หยุดก่อน หยุดก่อน เอาไปบ่
ฝากชื่อเป็นบุญ ฝากนามสกุลเป็นทรัพย์เนาะ ชื่อเสียง
ไปส่งกูได้จะพูดเว้ย ตัวถ่ายอะ
เป็นส่วนหนึ่งที่ให้
คือหยังไง คือ
ว่าเนาะ
โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอปิดไว้ส่ำนี้แล้ว ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง EP ต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ ไปละ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อพี่น้อง
บ้านนาแก